คืองงเลยใช่ไหมอยู่ที่ไหนเอ่ย ยังมีหนังกลางแปลงด้วยเหรอ
Look, false personas, all is hopeless in the game now. The wrong devotion flows through those who chase the same cloud. The pollen floating through the industry got this congested. I'm XXL if they fit the pennant. Fuck who they pick as freshmen. I SMS it, DM and it double send it to the
20 เหรียญ ทุกคนดูดิ การได้27เหรียญแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ที่มาของการดูหนังกลางแปลง
เพราะแฟนของการชอบหนังเรื่องก็อดซิลล่ามากเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขับรถจากฟีนิกซ์เพื่อที่จะไป West Wing Glendale Drive-In Theater นะคะ
เราก็จะขับรถกันประมาณ 17 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
เราก็มาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ของกิน เป็นยังไงบรรยากาศเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่ามันจะเหมือนหนังกลางแปลงเมื่อสมัยตอนเด็กๆเมื่อยุค 90 ไหม
สารภาพมาเลยนะคะ ใครทันยุค 90 แล้วได้ดูหนังกลางแปลง ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ
ทุกคนระบบเสียงเขาดีมากเลยนะ เพราะว่าเขาเชื่อมต่อกับระบบเรดิโอในรถเรานี่แหละ แต่ถ้าเมื่อก่อนนะแฟนเล่าให้ฟังว่าจะต้องมาจอดรถนะคะเขาจะเป็นบล็อกบล็อกให้นะคะ แล้วเราก็ไปเอาลำโพงที่เขาเสียบไว้แต่ละจุดเนี่ยมาใส่ในรถเรานะคะ ตอนนี้ก็ไฮเทคขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ต่างกับการดูหนังในโรงหนังเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่เขาก็มีฉายตั้งแต่2ทุ่มไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเลยค่ะ ตัวโปรเจคเตอร์เขาก็จะมี 2 แบบนะคะ ก็คือมีแบบดิจิตอลกับแบบเลเซอร์ค่ะ ราคาก็ต่างกันแค่เหรียญกว่าๆราคาเข้าชมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 เหรียญแล้วก็จะมีราคาสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ หนังกลางแปลงหรือหนังขายยาเนี่ยค่ะ มีมานานมากๆเลยค่ะ มีเป็น100 ปีแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณปีพศ 2440 ถ้าอยากดูหนังนะคะ ก็ต้องรอให้มีงานมหรสพนะคะ จัดขึ้นตามหมู่บ้านนะคะ หรือไม่ก็จะมีหนังแบบว่าล้อมผ้าหรือล้อมสังกะสีนะคะ สมัยการเด็กๆยังจำได้อยู่นะคะ
เมื่อก่อนนะคะมีหนังกลางแปลงจะดีใจมากเลยนะคะ ก็จะเตรียมตัวเตรียมเสื่อผ้าห่มนะคะ แล้วก็เตรียมเงินไว้ไปซื้อลูกชิ้นนะคะปิ้งแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบจำได้ว่าสนุกมากเลยค่ะช่วงนั้น
Godzilla X Kong The New Empire นะคะ ส่วนตัวชอบภาคแรกมากกว่า มองว่ามันเล่าเรื่องได้ดีกว่ามากๆเลยค่ะ เสียดายฉาก Final Battle มากค่ะ เพราะว่ากำลังต่อสู้แบบมันมาก แล้วก็มันตัดจบเร็วไปแล้วก็ง่ายไปนิดนึงนะคะ
ภาคแรกนะคะ การกับแฟนดูไปหลายรอบเลยทีเดียวค่ะ สนุกดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าต่อสู้แล้วอินและรอบนี้รู้สึกว่าคิงคองเยอะมากเลยค่ะ
จบแล้วนะคะทุกคน จบแบบว่าตัดจบแบบต้องแบบว่าฮะจบแล้วเหรอ วันนี้นะคะทุกคนเบื่ออยู่บ้านนะคะก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่ได้ plan จริงๆเราก็แต่งตัวกันออกมาเลยนะคะตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันกันค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะคะทุกคน
I got that heat, I got that fire. Yeah. Torch got that heat, he got that fire. Yeah. Firecracker street, hear a pop, pop, pop. 오늘도 여전히 달려, chop, chop, chop. 쓰는 노래마다 모두 pop, pop. Always coming up ahead like some top, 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 top. Firecracker street, hear a pop, pop. 오늘도 여전히.
เดี๋ยวมาลองรถคันนี้นะคะ เท่มาก Yeah, I think for the farm very difficult, have to adjust. Wow, this one really cool and powerful.
Go in the rivers, up the mountains.
ตอนนี้การกับแฟนก็อยู่ที่ Bass Pro Shop นะคะทุกคนที่นี่ก็จะขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ล่าสัตว์ก็จะมีพวกเรือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือที่ใช้ตกปลาเรือพายเรือคายักนะคะมีทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ
ปี 1950 เองนะ คะ
outdoor เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ อันนี้ใครที่ชอบตกปลานะคะ อุปกรณ์เพียบเลยโซนนี้ การกับแฟนจะมาหาซื้ออุปกรณ์นะคะ ดูเรือนะคะ ราคา 749 นะคะ นี่จะเป็นไม้พาย 9.99 เหรียญ ไปนั่งริมทะเลนั่งปิกนิกนะคะ 3,000 baht. Can you do? เริ่มตั้งแต่ 145 เหรียญนะคะ มาดูคันนี้ อันนี้แพงสุดเลย 2,999 ตีไป 3,000 ซะ ล้อใหญ่มากเลย ล้อเท่าแบบมอเตอร์ไซค์เลยนะ 369 เหรียญนะคะ ข้างในห้างนี้นะคะ เขาก็จะทำเป็นแบบคล้ายๆเป็นแดนเนรมิตนะ ให้เด็กมาเล่น ไอเดียดีมากเลยนะคะ เรามาเดินห้างเราพาลูกมาเที่ยว เด็กน่าจะชอบห้างนี้นะ ดูดิ มีพวกกวางพวกอะไรก็ทำเป็นคล้ายๆเป็นเขาเป็นอะไรเงี้ยให้เดินเข้าไปข้างใน ดูทุกคนการจะพาทุกคนมาดู นี่ห่างจากที่นี่ประมาณ 50 ไมล์ก็จะมีทะเลสาบที่ชื่อว่า
มันคือเรือหมดเลยนะ
Pleasant Lake นะคะ ก็จะมีท่าเรือให้คนได้ทำกิจกรรมทางน้ำกัน
ที่นี่จะมีขายรถมอเตอร์ไซค์รถวิบากนะคะ หรือเขาเรียกว่า ATV Car 4 Wheeler
บางคนก็เรียก quad motorbike นะคะ
ตรงโน้นก็เยอะมาก ราคาอยู่ที่ 18,000 กว่าเหรียญนะคะ 18,000 กว่าเหรียญ อันเนี้ย นั่งได้ 4 คน เวลาเราขึ้นนะ เราก็เปิดตรงนี้ได้เลย เนี่ย เปิดตรงนี้
ข้างหน้า3ข้างหลัง3เหมือนกัน แล้วก็ข้างหลังก็แบบ จุของได้เยอะ อันนี้คันใหญ่มาก ราคานี่เลย 17,299 ล้อมันใหญ่มากเลย มันแบบทนทานดีแหละ คิดว่านะ เหมาะกับการลุยโคลนได้ดี ดูตรงนี้จากตรงนี้ I like this one can in the farm ดูตรงโน้นก็เรือ ยาวเลย ตรงโน้น ที่เราเดินเข้าไปเมื่อกี้ มานา Korean Barbecue มาดูกันนะคะว่าร้านอาหารเกาหลีที่นี่จะอร่อยไหมนะคะ ครั้งแรกที่ฟินิกซ์นะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะได้สักกี่ดาว คนเยอะมากเลยร้านเนี้ย Nice fried rice อยากกินหมึกมาก เดี๋ยวกลับไทยนี่จะไปจัดหมึกให้แบบสะใจเลย กิมจิ เป็นราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ ตกคนละ 28.99 เหรียญนะคะ ไม่รวมเครื่องดื่มนะคะ เนื้อถือว่าโอเคเลยค่ะ รสชาติในการหมักก็ใช้ได้ทีเดียว
ส่วนเครื่องเคียงก็ไม่เยอะไม่มากจนเกินไปแฟนให้4ดาวนะคะ ส่วนการให้แค่3ดาวครึ่งนะคะ ที่เหลือคือน้ำจิ้มล้วนๆค่ะ เพราะว่ามีแค่ซอสกับเกลือแล้วก็น้ำพริกถั่วนะคะ
แพ้อากาศหนักมากช่วงนี้ โอ้ เดี๋ยวช่วยแฟนตัดก่อนนะคะ
อันนี้เป็นแบบดู professional นะเหมือนทำงาน ในร้านอาหารเกาหลี look like a professional. Yeah, no, you don't think so?
แฟนนางเริ่มอิ่มแล้ว I think you drink too much water make you full. นี่ต้องกินกับไอเนี้ยเนื้อย่าง หัวไชเท้า จะเคลียร์ให้หมดเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ต้องกินห้ามเหลือ โอเค บ๊ายบายค่ะคำสุดท้าย ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาดูคาสิโนที่ฟีนิกซ์นะคะ ใกล้กับบ้านแฟนเลยนะคะ เลยพากัน มาดูนะคะ ว่าเหมือนที่เวกัสไหมเผื่อจะดวงดีเนาะที่นี่ เดี๋ยวมาลองอีกตู้นะคะเผื่อจะมีดวง ลองเปลี่ยนตู้ดู ขอให้ได้ค่าข้าวก็พอแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงเหรียญเลย <laughs> Not 20 เหรียญ <laughs> ทุกคนดูดิ การได้27เหรียญแล้วนะ ดูดิ แฟนเสียไป100เหรียญการเสียไป40เหรียญนะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีดวงในด้านนี้ก็เลยว่าหยุดดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย